ครับข้อนี้นะครับ ถ้าอัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมาเท่ากับ0แล้ว เขาให้หาอัลฟากำลัง3บวกเบต้ากำลัง3บวกแกมมากำลัง3ว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ครับ choice ก็จะเป็น อัลฟาคูณเบต้าคูณแกมมา มี2อัลฟาเบต้าแกมมา3อัลฟาเบต้าแกมมา4อัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็5อัลฟาเบต้าแกมมาครับ ครับสำหรับวิธีการทำข้อนี้นะครับก็คือ ไออัลฟาเบต้าแกมมาเนี่ยมันก็คือ เป็นเขาเรียกว่าตัวแปรตัวหนึ่งเหมือน x y z อะไรเงี้ยครับก็คือทำไปปกติเลย จากที่เขาให้มาว่า อัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมาเท่ากับ0สิ่งที่เรารู้คือมีแค่นี้ใช่ไหมครับเราต้องการหากำลัง3ทำยังไง เราก็ จับมันยกกำลัง3เลย มันจะต้องเท่ากับ0ถูกไหมครับ0กำลัง3เสร็จแล้ววิธีที่จะยกกำลัง3ให้มันง่ายก็คือ เราแยกเป็นยกกำลัง2ก่อน แล้วก็คูณตัวมันอีกรอบหนึ่ง ก็มันก็คือเหมือนกับยกกำลัง3ก็คือคูณกัน3ครั้ง อัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมายกกำลัง2มันก็จะได้เป็น อัลฟากำลัง2บวกเบต้ากำลัง2บวกแกมมากำลัง2บวก2อัลฟาเบต้าบวก2เบต้าแกมมาบวก2อัลฟาแกมมา แล้วก็คูณอัลฟาบวกเบต้า บวกแกมมาเท่ากับ0ทีนี้ก็ คูณกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง คูณเข้าไปอีกหนึ่งรอบก็คือ เอาไอ้ตัวหลัง3ตัวเนี่ย คูณเข้าไปทุกตัวเลย ก็จะได้ออกมา คูณค่อยๆคูณเข้าไปทีละตัวเลยครับ ก็จะได้ออกมาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ได้ออกมากี่พจน์เนี่ยหลายพจน์เลย ครับก็ลองคูณเลยนะครับ เป็น อัลฟากำลัง3บวก แอลฟาเบต้ากำลังสอง บวกแอลฟาแกมมากำลังสองบวก2แอลฟากำลังสองเบต้าบวก2เบต้า2แอลฟาเบต้าแกมมาบวก2แอลฟากำลังสองแกมมา ทีนี้ตัวที่2เบต้าคูณเข้าไปก็บวกอีก บวกเบต้ากำลังสามบวก เบต้าอัลฟากำลังสอง เบต้าแกมมากำลังสองบวก2แอลฟาเบต้ากำลังสองบวก2เบต้ากำลังสองแกมมาบวก2แอลฟาเบต้าแกมมาครับ แล้วก็ บวกด้วยตัวสุดท้ายแกมมาคูณเข้าไปเป็น แอลฟากำลังสองแกมมาบวก เบต้ากำลังสองแกมมาบวกแกมมากำลังสาม บวก2แอลฟาเบต้าแกมมาบวก2เบต้ากำลังแกมมากำลังสองบวก2แอลฟาแกมมากำลังสอง เท่ากับ0ทีนี้พจน์นี้เราได้พจน์นี้มาแล้วเสร็จแล้วก็ ค่อยๆดูว่าอันไหนมีตัวประกอบเหมือนกัน เราก็ไล่จากยกกำลังสูงสุดก่อนนะครับก็เป็น อันนี้ยกกำลัง3ถูกไหมอันนี้ยกแล้วก็มีอัลฟากำลัง3ตัวหนึ่ง มีเบต้ากำลัง3ตัวหนึ่งแล้วก็มีแกมมากำลัง3ตัวหนึ่ง แล้วก็เอามาเขียนรวมอยู่ด้วยกัน เป็น เอา แกมมากำลัง3เสร็จแล้ว ดูตัวต่อไป เอาตัวไหนดี เอาอัลฟาเบต้ากำลังสอง มีกี่ตัวอัลฟาเบต้ากำลังสอง มีสองตัวใช่ไหมครับแต่นี้เป็น2เพราะฉะนั้นบวกกันก็เป็น3ก็คือบวก ส่วนตัวนี้อัลฟาแกมมากำลังสองก็มี3เป็น3เหมือนกันก็คือบวก อันนี้อัลฟากำลังสองเบต้า อัลฟากำลังสองเบต้า อยู่นี่ อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ ดูตัวนี้นะครับอัลฟาเบต้าแกมมาก็จะมี นี่มี3ตัว สัมประสิทธิ์เป็น2 2 2บวกกันก็เป็น6ถูกไหมครับ อันนี้เราใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันบวก6อัลฟาเบต้าแกมมา เสร็จแล้วดูตัวต่อไปเป็นอัลฟากำลังสองแกมมาก็มี3เหมือนกัน อันนี้ไปแล้วอัลฟากำลังสองแกมมาอัลฟากำลังสองแกมมา บวก อันนี้ก็มี3ตัวเหมือนกันเบต้า แกมมากำลังสอง3เบต้า บวก3เบต้ากำลังสองแกมมามีเบต้ากำลังสองแกมมา ก็ครบทุกตัวแล้วครับก็จะได้อันนี้ออกมา อันนี้บวกนี้เท่ากับ0ถ้าเราดูจาก choice เนี่ย choice เขาต้องการให้ตอบเป็น อัลฟาเบต้าแกมมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้หาคืออัลฟากำลัง3บวกเบต้ากำลัง3บวกแกมมากำลัง3ถูกไหมครับเรามีพจน์นี้อยู่แล้ว แล้ว choice มันเป็นอัลฟาเบต้าแกมมาแล้วก็มีพจน์นี้ มีเท่ากับ0มีสมการนี้ออกมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนต่อก็คือไอตัว พจน์ ข้างหลังที่มันมี3ทั้งหมด วิธีทำเราใช้เวลาคิดสักแป๊บหนึ่งนะครับว่าทำยังไง ครับสำหรับวิธี คิดข้อนี้นะครับก็ เราแนะนำว่าให้ดูที่มันเป็นพจน์ที่มันมี สัมประสิทธิ์ ตัวเดียวกันกำลังสองเหมือนกันครับเช่น ดูอันนี้ครับเป็นอัลฟากำลังสองถูกไหมครับอันนี้ก็มีอัลฟากำลังสอง เพราะฉะนั้นเราดึงอัลฟากำลังสองออกมาจากทั้งสองตัวครับเป็น ดึง3ออกมาด้วยเป็น3อัลฟากำลังสองคูณกับ เบต้าบวกแกมมานะครับแล้วดูพจน์ต่อไปอันนี้เป็นเบต้ากำลังสองเบต้ากำลังสองก็ดึงออกมาอีกเป็น3เบต้ากำลังสอง อัลฟาบวกแกมมาอันนี้เป็นแกมมากำลังสองถูกไหมครับก็ดึงแกมมากำลังสองมาเป็น3แกมมากำลังสอง อัลฟาบวกเบต้า เสร็จแล้ว เราก็ได้มาอยู่ในรูปนี้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเราย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์แรกเลยก็คืออัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมาเท่ากับ0จากความสัมพันธ์นี้เราย้ายข้าง สมมติอันแรกเป็นเบต้าบวกแกมมาเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเบต้าบวกแกมมาเนี่ย เท่ากับเราย้ายข้างอัลฟาไปลบเท่ากับลบแกมมาถูกไหมครับ แล้วก็อัลฟาบวกแกมมาก็เท่ากับลบเอาเบต้าไปลบเป็นลบเบต้า อัลฟาบวกเบต้าย้ายข้างแกมมาไปลบเป็นลบแกมมา เราก็แทนทั้ง3อันเนี้ยกลับเข้าไปในสมการ อันนี้ในนี้แทนนี้ในนี้แทนนี้ในนี้ เสร็จเรียบร้อยจะได้ว่าไอ้พจน์ที่มันมี3เป็นตัวประกอบทั้ง3เป็น3เป็น10เป็น3ทั้งหมดเนี่ยจะได้ว่าเท่ากับ3กำลัง2คูณกับลบ บวก3เบต้ากำลัง2คูณกับลบเบต้า แล้วก็บวก3แกมมากำลัง2คูณกับลบแกมมา เสร็จแล้ว เรากลับมาเช็คอีกรอบหนึ่งว่าที่เรา มีทั้งหมดคืออะไร สมการนั้นเขียนได้ว่าเป็น อัลฟากำลัง3บวกเบต้ากำลัง3บวก แกมมากำลัง3ลบ เนี่ยครับก็คูณด้วยกันเพราะว่าสมสิทธิ์เดียวกันก็กลายเป็นกำลัง3ถูกไหมครับลบก็ติดลบ ลบ3อัลฟากำลัง3ลบ3เบต้ากำลัง3ลบ3แกมมากำลัง3บวก6อัลฟาเบต้าแกมมาเท่ากับ0เสร็จเรียบร้อยได้สมการนี้ออกมา อันนี้1มีอยู่1ลบไป3เหลือลบ2 1ลบ3เหลือลบ2 1ลบ3เหลือลบ2เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเราดึงลบ2ออกมาได้ เสร็จแล้ว ข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคือ มีลบใช่ไหมครับย้ายข้างกลับไปย้ายอันนี้ไปฝั่งนี้ มีลบกลายเป็น บวก ได้เป็น6อัลฟาเบต้าแกมมาเท่ากับ2อัลฟากำลัง3บวกเบต้ากำลัง3บวกแกมมากำลัง3ทีนี้เราก็มีตัวที่เราต้องการถูกไหมครับย้าย2ไปหาร กลายเป็น6หาร2ถูกไหมครับเหลือ จะได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอัลฟากำลัง3บวกเบต้ากำลัง3บวกแกมมากำลัง3เท่ากับ3อัลฟาเบต้าแกมมา เรียบร้อยแล้วเราก็ตอบข้อ โจทย์เมื่อกี้เราก็ตอบข้อ3ถูกไหมครับ ตอบว่ามันเท่ากับ3อัลฟาเบต้าแกมมา ทีนี้มาทวนอีกรอบหนึ่ง ทวนอีกรอบหนึ่งเลย คือตอนแรกเรามองโจทย์เราดูว่าโจทย์ให้อะไรมาถูกไหมครับ โจทย์ให้แค่สมการเดียวมาเลยเป็นอัลฟาบวกเบต้าบวกแกมมาเท่ากับ0สิ่งต้องการหา มีกำลังสามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือต้องเอาไอ้เจ้าตัวที่โจทย์ให้มาเนี่ยยกกำลังสาม ยกกำลังสาม แล้วแนวคิดก็คือเราแบ่งเป็นกำลังสองก่อนเพื่อให้มันง่าย ง่ายต่อการคูณถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยเอาอีกหนึ่งเนี่ยคูณเข้าไปอีกรอบหนึ่งได้จำนวนนี้ออกมา วิธีทำก็คือให้เราเขียนเรียงกัน เรียงเป็นแถวๆอย่างนี้ครับเพื่อให้มันง่ายต่อการที่เราจะดูว่า อันไหนสัมประสิทธิ์อะไรจะได้ไม่มั่วและเวลาที่เรา เอามันมารวมกัน เนี่ย ให้เราตัดไอตัวที่เราได้แล้วทิ้งไป ที่เราเอามาคิดแล้วทิ้งไป แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วจับ สัมประสิทธิ์กำลังสองดึงออกมาจะได้เป็นข้างหลังบวกกัน แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่ความสัมพันธ์เดิม ที่เขาให้มาเพื่อหาค่า เพื่อได้ว่าเท่ากับติดลบ แทนกลับเข้าไปถูกไหมครับ ก็จะได้เป็นอันนี้ เสร็จแล้วก็ได้คำตอบครับก็คือแก้สมการนี้ออกมาย้ายข้างไปเอา2ย้ายกลับไปหาร เสร็จก็จะได้ คำตอบของข้อนี้ เป็น3อัลฟาเบต้าแกมมา